ปล่อยออกมาแล้วกับตัวอย่างใหม่ของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness แต่สิ่งที่ทำให้ตัวอย่างนี้ถูกจับตามองจากแฟนๆ เป็นพิเศษ ก็คือการเผยปริศนาต่างๆ ที่หลายคนพยายามที่จะคาดเดาเอาไว้มาตั้งแต่ตัวอย่างแรก รวมไปถึงบรรดาตัวละครต่างๆจาก Multiverse ที่แม้จะไม่มีมูลข่าวเลยแม้แต่นิด แต่แฟนๆ ก็พยายามตั้งทฤษฎีหลายๆอย่างออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวอย่างล่าสุดนี้จะเปิดเผยรายละเอียดสำคัญที่ทุกคนเฝ้ารอหรือไม่ แต่ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าวิดีโอนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องก่อนๆในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ออกมา หากใครที่ยังดูไม่ครบหรือไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับความฝันของ Doctor Strange ในช่วงแรกสุดของตัวอย่างนั้น มีการตัดสลับฉากเหตุการณ์และการบรรยายจาก Doctor Strange เพื่อทำให้เราเข้าใจว่าพักหลังๆมานี้เขามักจะฝันถึงเรื่องราวแปลกๆอยู่ในทุกๆคืน ทั้งการเห็นแซงทัมในนิวยอร์กค่อยๆสลายหายไป ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็จะถูกอ้างอิงมาจากฉากที่ปรากฏออกมาแล้วในซีรีส์ What If episode ที่ สี่ ในตอนที่ชื่อว่า Doctor Strange Lost His Heart Instead of His Hand ทำให้น่าสนใจมากกว่าเดิมว่า Doctor Strange จะพบเหตุการณ์นี้ในความฝันก่อนหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะต้องพบกับสถานการณ์นี้แบบจริงๆในกรุงนิวยอร์ก ในส่วนต่อมาของภาพที่ดูเหมือนจะเป็นความฝันนั้น เราก็จะได้เห็นบันไดที่มีทางเดินสูงชันขึ้นไปแบบสูงเสียดฟ้า มันจึงน่าสนใจว่าบันไดดังกล่าวนี้ อาจจะเป็นจุดที่สามารถพา Doctor Strange ขึ้นไปพบกับตัวตนของเขาอีกคน ที่เคยปรากฏออกมาในตัวอย่างก่อนหน้านี้ได้ และที่สำคัญก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่า Doctor Strange อีกคนที่เราเห็นนั้นจะไม่ใช่ Supreme Strange จาก What If ตามที่เราเข้าใจ แต่จะเป็น Sinister Strange ที่น่าจะเป็นตัวละครฝั่งร้ายแบบจริงๆมากกว่า เรื่องราวของคามาทาชที่โดนรุกรานโดยวายร้ายปริศนา ในส่วนต่อมานั้นเราจะได้เห็นคามาทาชถูกภัยร้ายปริศนาเข้ามาคุกคาม ซึ่งเราจะได้เห็นตัวประหลาดดังกล่าวชัดเจนมากๆ ส่วนคนที่โดนจับไปขึงอยู่นั้น กลับเป็นอเมริกาซาเวจซึ่งใน comic เธอมีพลังที่สามารถเปิดประตูมิติรูปดาวได้ จึงทำให้เธอสามารถเดินทางข้ามมิติไปมา และมีร่างกายที่แข็งแรงเหนือมนุษย์ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆแล้วล่ะก็ ในตอนที่อเมริกาซาเวจกำลังถูกจับอยู่นั้น ประตูมิติข้างหลังเธอก็ยังมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับรูปดาวด้วย ก่อนที่ในท้ายที่สุดภาพจะตัดให้เราไปเห็น Defender Strange ที่ลอยเท้งเต้งไปมา และในที่สุดทุกอย่างก็มาบรรจบกับจังหวะที่ Doctor Strange ตื่นขึ้นมาพอดี เลยทำให้เรื่องราวที่คามาทัชถูกบุกโจมตี จึงค่อนข้างที่จะคาบเกี่ยวว่ามันเป็นความฝันหรือความจริงกันแน่ หรือจริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในความฝันและความเป็นจริงนั่นแหละ เพียงแต่มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันไป ซึ่งอีกอย่างที่เป็นไปได้ก็คือ นี่อาจจะเป็นการตัดต่อของตัวอย่างที่ทำให้ผู้ชมไขว้เขวก็เป็นได้ โลโก้ของ Marvel แน่นอนว่าในตัวอย่างที่แล้วนั้นทาง Marvel ก็ได้ทำการปรับโลโก้ตอนต้นของตัวอย่างให้ต่างไปอีกแบบไม่ใช่แบบดั้งเดิมในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ที่เราคุ้นเคยกันดีและคราวนี้ Marvel ก็ได้ใช้ intro โลโก้ของ Fox ออกมาแบบเต็มๆแทนเพื่อส่งสัญญาณบอกว่าในตัวอย่างล่าสุดนี้พวกเขาอาจจะเผยความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างไปถึงตัวละครที่แฟนๆเฝ้ารอก่อนที่ตัวโลโก้จะปรับเป็นสีม่วงอมดำที่มีคลื่นพลังงานบางอย่างไหลผ่านไปทั้งนี้คลื่นพลังงานดังกล่าวก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงพลังของ Sinister Strange หรือหนวดของกากันทอสก็เป็นได้นิวยอร์กถูกโจมตีในสองเหตุการณ์ภาพของมหานครนิวยอร์กที่ถูกคลื่นพลังงานบางอย่างดูดกลืนขึ้นไปนั้นปรากฏออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นในตัวอย่างนี้แต่การที่มีเสียงของหว่องบรรยายอยู่ตลอดว่า Doctor Strange นั้นได้ทำความผิดพลาดบางอย่างและไปเปิดประตูเชื่อมระหว่างมิติภพทำให้พวกเขาไม่สามารถเดาได้ว่าจะมีใครก้าวข้ามมิติเข้ามาบ้างซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นการกล่าวอ้างไปถึงเหตุการณ์ใน No Way Home และปัญหาที่ Doctor Strange ทิ้งไว้แต่เหตุการณ์ที่นิวยอร์กถูกคลื่นพลังงานบางอย่างดูดกลืนขึ้นไปนั้นก็ยังคงกำกวมว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่ซึ่งแนวโน้มก็อาจจะเอนเอียงไปทาง Sinister Strange มากกว่าในอีกเหตุการณ์ที่กากันทอสบุกมาโจมตีผู้คนในถนนกลางนิวยอร์กโดยมี Doctor Strange และอเมริกาซาเวจเตรียมรับมืออยู่นั้นเราก็จะได้เห็นว่าแสงของภาพมันจะไปตรงกับเหตุการณ์ของงานแต่งงานคริสตินพอดีเพราะตัวละครคริสตินและผู้คนในงานนั้นก็พยายามที่จะวิ่งมาข้างนอกโบสถ์เพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบนท้องถนนซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับตอนที่กากันทอสบุกมาแน่ๆและอาจจะเป็นจุดตั้งต้นให้ Doctor Strange อเมริกาซาเวจรวมไปถึงคริสตินรวมทีมออกไปตามหาความจริงอะไรบางอย่างด้วยกันและในเหตุการณ์ดังกล่าวเราจะได้เห็นว่าหว่องนั้นใช้อาวุธเป็นแส้อัลเดรจส่วนอเมริกาซาเวจนั้นก็จะติดเข็มกลัด แอล จี บี ที คิว เอาไว้ด้วยเนื่องจากใน comic ตัวละครนี้เป็นตัวละคร แอล จี บี ที คิว นั่นเองตัวละครรินทาปรากฏตัวออกมาแบบชัดๆจนได้รินทานั้นเป็นตัวละครกึ่งคนกึ่งวัวที่ปรากฏตัวออกมาแล้วในตัวอย่างแรกและคราวนี้เขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งแบบชัดเจนสุดๆในตัวอย่างล่าสุดและสิ่งที่ยืนยันว่าเขาไม่ใช่ตัวร้ายแน่นอนก็คือการสวมชุดในลักษณะเดียวกันกับจอมเวทคนอื่นๆและยืนอยู่ในฝั่งของจอมเวทซึ่งตัวละครดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นนักเรียนในคามาทาชที่ถือว่ามีจุดเด่นอยู่ที่พละกำลังอันมหาศาลแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าบทบาทของเขาในเรื่องนั้นจะมีมากน้อยแค่ไหน วิชั่นเคยรับรู้เรื่อง Multiverse มาแล้ว เหตุการณ์ที่ Doctor Strange เดินทางไปหาวันด้าเพื่อถามไถ่ถึงข้อมูลของ Multiverse นั้น มีการเผยข้อมูลออกมาเพิ่มเติมเล็กน้อย แต่น่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยฝั่งวันด้านั้นได้ตอบคำถามของ Doctor Strange ที่ถามไถ่ถึงข้อมูลของ Multiverse โดยการบอกว่าวิชั่นอดีตคนรักของเธอ เคยพูดถึงแนวคิดเรื่องราวแบบนี้มาแล้ว และสิ่งที่เธอรับรู้มาก็คือเรื่องราวพวกนี้มันอันตรายมากๆ ซึ่งก็ถือว่าไม่แปลกเท่าไหร่ที่จักรกลที่มีมณี Mind Stone อยู่บนหัวอย่างวิชั่นนั้น จะรับรู้เรื่องราวพวกนี้มาจากมณีบนหัวของเขา แต่ช่วงเวลาการรับรู้เรื่องราวพวกนี้ ก็น่าจะเป็นตอนที่เขาและวานดาไม่ได้อยู่ใน Avenger Headquarter แล้ว ข้อมูลจึงไม่มีการส่งต่อไปยังฮีโร่คนอื่นๆ Illuminati Headquarter และในที่สุดสถานที่ที่ปรากฏออกมา มันก็น่าจะได้รับการยืนยันจากเบาะแสของเรื่องราวแล้วว่านั่นเป็น Illuminati Headquarter ศูนย์บัญชาการของเหล่าฮีโร่ระดับอัจฉริยะที่คอยบงการทุกอย่างในจักรวาลตามแบบใน comic หากไม่มีอะไรผิดพลาด โดย Doctor Strange นั้นได้ถูกกลุ่มหุ่นยนต์อัลตรอนจับตัวเข้าไปที่สถานที่ดังกล่าว ซึ่งเราจะได้เห็นการตกแต่งและสถาปัตยกรรมคร่าวๆที่สะท้อนถึงความเป็นเผด็จการออกมาแบบจัดเต็ม ทั้งรูปแบบของคนในกรงล้อที่มีความคล้ายคลึงกับธงของสหภาพโซเวียตออกมากๆ ซึ่งนี่ก็เป็นการสะท้อนไปถึงอำนาจเผด็จการแบบไกลๆที่กลุ่มอิลลูมินาตินั้นมักจะตัดสินใจทำอะไรโดยไม่ปรึกษาคนอื่น จนมักจะเกิดเรื่องแย่ๆตามมาอยู่เสมอกองกำลังหุ่นยนต์อัลตรอนที่เสร็จสมบูรณ์ แม้ใน Avenger Age of Ultron เราจะได้พบว่าโทนี่นั้นไม่สามารถสร้างกองทัพหุ่นรบอัจฉริยะอัลตรอนออกมาได้สำเร็จ แถมพวกมันยังแปรสภาพไปเป็น เอ ไอ อัจฉริยะที่หวังจะยึดครองโลกอีก แต่ใน Illuminati Headquarter ที่เราได้เห็นไปในตัวอย่าง เราจะได้พบว่าหุ่นอัลตรอนพวกนั้นมีความสมบูรณ์ทั้งในด้านรูปลักษณ์และการเอามาใช้งานจริงมากกว่า ราวกับว่าพวกมันได้ถูกออกแบบและทดลอง จนออกมาเป็นกองทัพอัลตรอนที่ใช้งานได้จริง นี่จึงเป็นไปได้ว่าจักรวาลดังกล่าวไอรอนแมนในอีกตัวตนหนึ่งและสมาชิกในทีมอิลลูมินาติก็น่าจะสร้างกองทัพอัลตรอนออกมาสำเร็จจนสมบูรณ์แบบได้แล้วกลุ่มอิลลูมินาติและการปรากฏตัวของ Professor X ในที่สุดเบาะแสที่ทำให้เราเชื่อว่าทีมอิลลูมินาตินั้นน่าจะปรากฏตัวออกมาในหนังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ก็คือช่วงที่ Doctor Strange จะต้องถูกควบคุมไปฟังคำตัดสินอะไรบางอย่างในห้องโถงขนาดใหญ่ และที่นั่นเองเราก็จะได้พบกับเก้าอี้จำนวน หก ตัว ซึ่งตรงตามจำนวนของสมาชิกอิลลูมินาติตาม comic พอดีเป๊ะ โดยหากอิงจาก comic สมาชิกนั้นก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Iron Man ตัวแทนของความเป็นฮีโร่ สอง Doctor Strange ตัวแทนของพลังลึกลับ เวทมนต์ สิ่งเหนือธรรมชาติ สาม เนมอร์ ตัวแทนของความแน่นอนเด็ดขาดเนื่องจากเขาเป็นกษัตริย์ สี่ รีดริชาร์ดตัวแทนของนักวิทยาศาสตร์ในการก้าวเข้ามาเป็นฮีโร่ ห้า Professor X ตัวแทนของเหล่า mutant หก Black Bolt ตัวแทนของ Inhuman แต่ในตัวอย่างนั้นเราจะได้เห็นว่ามีแค่บุคคลปริศนาสองคนเท่านั้นที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ส่วนอีกคนที่กำลังเดินเข้ามาที่ตรงกลางแท่นก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นมอโดมากกว่า และจากนั้นก็ได้มีบุคคลปริศนาเอ่ยปากพูดกับ Doctor Strange เกี่ยวกับความจริงที่ Doctor Strange ควรจะได้รู้ ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังน้ำเสียงและได้เห็นมุมมองจากข้างหลังแล้ว ก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าชายคนนั้น อาจจะเป็น Professor X ในจักรวาล X-Men ของ Fox ที่รับบทโดย Patrick Stewart และกลุ่ม Illuminati ของเขา ก็น่าจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหาของ Multiverse ที่ Doctor Strange ก่อเอาไว้ทำให้ปริศนาหลายๆอย่างที่ผู้ชมอยากจะรู้ถูกตั้งขึ้นมามากขึ้นไปอีก ทั้งการตั้งคำถามว่ากลุ่ม Illuminati อีกสองคนที่นั่งอยู่นั้นเป็นใคร ซึ่งก็มีการคาดเดามาคร่าวๆแล้วว่า อาจจะเป็นรีดริชาร์ดและกัปตันคาร์เตอร์จาก What If และอาจจะมีตัวแปรอื่นๆ แตกต่างไปจากฮีโร่ที่เรารู้จักหรือไม่ ร่างของ Doctor Strange และอเมริกาซาเวจที่ถูกหั่นเป็นบล็อกๆและการเชื่อมโยงไปในซีรีส์ What If ในจังหวะที่ Doctor Strange และอเมริกาซาเวจกำลังพยายามเอาชีวิตรอดจากการหลุดเข้าไปในมิติปริศนา ที่ทำให้พวกเขาหลุดไปอยู่ในโลกของไดโนเสาร์จังหวะหนึ่งนั้น เราจะได้เห็นว่ากระจกของมิติที่แตกออกมาเป็นเสี่ยงๆจะมีลักษณะคล้ายกับสถานการณ์หลายๆฉากจากซีรีส์ What If ที่มักจะใช้กระจกที่แตกเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงจักรวาลมัลติเวิร์สที่แตกแขนงออกไปไม่รู้จบ และหากสังเกตในฉากที่กระจกแตกดีๆ เราก็จะได้เห็นว่าภาพในมิติของกระจกนั้น เป็นภาพเมืองที่เป็นแอนิเมชันไม่ใช่เมืองแบบปกติที่เราเห็นในหนัง นี่จึงถือว่าเป็นจังหวะสำคัญในตัวอย่าง ที่มีการเชื่อมโยงไปถึง What If ที่เป็นแอนิเมชันแบบชัดเจนมากๆ ต่อมาเราก็จะได้เห็นว่าร่างกายของพวกเขาถูกพลังงานบางอย่างทำให้ชิ้นส่วนในร่างกายถูกหั่นออกมาเป็นบล็อกแบบสี่เหลี่ยมจำนวนมาก ซึ่งมันก็ทำให้เรานึกถึงจังหวะที่แดร็กนั้นเคยถูกธานอสใช้ Reality Stone เสกให้ร่างแตกออกเป็นสี่เหลี่ยมบล็อกแบบนี้ในดาวโนแวร์เอามากๆ ทั้งนี้ฉากสยองขวัญที่ล้อเล่นกับร่างกายของมนุษย์นั้น ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนลายเซ็นเอกลักษณ์ของผู้กำกับอย่างแซมไรมีที่เป็นผู้ให้กำเนิดภาพยนตร์สยองขวัญอย่าง Evil Dead มาแล้ว ฮีโร่ปริศนาที่เหาะมาสู้กับวันด้านี่อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจมากที่สุดจุดหนึ่งในตัวอย่างเลยก็ว่าได้ เพราะการปรากฏตัวออกมาของฮีโร่คนนี้ สามารถทำให้เราคาดเดาออกมาได้หลายทางมากๆ ว่าเขาจะเป็นใคร ซึ่งหากดูจากพลังลำแสงภายนอกแบบผ่านๆ ตัวละครนี้ก็ดูเหมือนกัปตันมาเวล หรือไม่ก็โมนิก้าแรมโบที่เพิ่งปรากฏตัวออกมาในซีรีส์ของวันด้าไปแล้ว แต่หากลองเพ่งดูถึงชุด costume ดีๆแล้วล่ะก็ เราก็จะเห็นได้ว่าชุดของตัวละครนั้น มีความคล้ายคลึงกับ Superior Iron Man ใน comic มากๆ ทั้งสีของเกราะที่เป็นสีขาว และส่วนหัวที่ไม่มีหน้ากากมาครอบเอาไว้ ซึ่งแนวคิดนี้ก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องอัลตรอนที่ถูกสร้างออกมาได้สำเร็จ เนื่องจากจักรวาลของ Superior Iron Man เขาจะมีอัลตรอนที่ไม่ได้ถูกแฮกจนกลายเป็นตัวร้ายคอยอารักขาอยู่ และแนวคิดที่ว่าทอมครูซจะมารับบทเป็นตัวละคร Iron Man ก็จะดูมีความเป็นไปได้มากขึ้นมาด้วยทันที เพราะขนาดแพทริก สจวตยังอาจจะกลับมารับบท Professor X ได้ แต่จุดหักล้างที่สำคัญของแนวคิดนี้ก็คงจะเป็นข้อสังเกตที่ว่า หากเราลองมองดูดีๆอีกรอบ ทรวดทรงของตัวละครปริศนาที่ปรากฏออกมานี้ มันก็ค่อนข้างจะออกไปในทางผู้หญิงมากกว่า แถมลำแสงดังกล่าว ก็น่าจะเป็นลำแสงโฟตรอนที่กัปตันมาเวลใช้ และหากในกรณีที่เป็นโมนิก้าแรมโบขึ้นมาจริงๆ ก็น่าจะเป็นตัวแปรของเธอในอีกจักรวาลที่โมนิก้าได้เป็นกัปตันมาเวลแทนแครอนเดนเวอร์ มิติกระจกที่วันด้าต้องเผชิญหน้า จากตัวอย่าง สามสิบ วินาทีที่ทางมาเวลปล่อยออกมาในอีกช่องทางนั้น เราจะได้เห็นว่าวันด้ากำลังเข้าไปอยู่ในมิติที่มีแต่กระจกสะท้อนไปมาอยู่เต็มไปหมด ซึ่งมิติดังกล่าวก็มีความเป็นไปได้ว่านี่คือสถานที่ที่เดียวกันกับที่ The Watcher ใช้จับตาดูเรื่องราวของเหล่าฮีโร่ในซีรีส์ What If มาแล้ว มันจึงน่าสนใจว่าทำไมวันด้านั้นถึงสามารถเข้าไปอยู่ในสถานที่ดังกล่าวได้ หรือจริงๆแล้วเธอมีพลังมากพอที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการบงการ multiverse กันแน่ อเมริกาซาเวจถูกควบคุมตัวและอิลูมินาติ Headquarter อาจจะถูกโจมตีในตัวอย่าง สามสิบ วินาทีนั้นได้มีเหตุการณ์ต่อเนื่องที่น่าจะเกี่ยวข้องกับตอนที่ Doctor Strange ถูกอิลูมินาติควบคุมตัวปรากฏออกมาซึ่งเราจะได้เห็นว่าอเมริกาซาเวจและคริสตินนั้นกำลังถูกควบคุมตัวอยู่ในอิลูมินาติ Headquarter ด้วยก่อนที่บรรดานักวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบๆตัวจะพยายามวิ่งหนีอะไรบางอย่างส่วนหุ่นอัลตรอนนั้นก็กำลังพยายามรับมือกับภัยที่อยู่ตรงหน้านี่จึงน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เฉลยออกมาว่าวายร้ายตัวจริงนั้นเป็นใครและทำไมถึงบุกมาตามล่า Doctor Strange ถึง Illuminati Headquarter กันแน่โล่ของกัปตันในโปสเตอร์ในที่สุดแนวคิดที่ว่าตัวละครกัปตันคาร์เตอร์จากซีรีส์ What If จะปรากฏตัวออกมานั้นก็ถูกยืนยันแบบไกลๆแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเนื่องจากโล่ของเธอได้โผล่ออกมาในเศษกระจกแตกที่แตกออกมาเป็นเสี่ยงๆในโปสเตอร์นี่จึงชัดเจนสุดๆแล้วว่ายังไงเธอก็น่าจะมีบทบาทไม่มากก็น้อยในเรื่องแน่ๆอยู่ที่ว่าจะปรากฏตัวออกมาตอนไหน อนุสาวรีย์ของ Doctor Strange แนวคิดที่ว่า Defender Strange นั้นอาจจะตายเริ่มมีความเป็นไปได้สูงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะในอีกมิติความเป็นจริงที่ Doctor Strange เดินทางไปกลับมีรูปปั้นของตัวเขาอีกคนปรากฏอยู่ที่หน้าแสงธรรมซึ่งนอกจาก costume ของรูปปั้นที่ถูกอิงมาจาก comic แบบจัดเต็มแล้วมันยังมีความเป็นไปได้ว่าในจักรวาลดังกล่าว Doctor Strange ได้เสียสละชีวิตของตัวเองปกป้องโลกเอาไว้จนผู้คนถึงกับเอาเขามาทำเป็นอนุสาวรีย์เพื่อยกย่อง การพบกันของวันด้าและ Doctor Strange ที่อาจจะไม่ได้สวยงามตามแบบที่เราเห็นในเหตุการณ์ที่ Doctor Strange เดินทางไปหาวันด้าที่กำลังใช้ชีวิตแบบสงบสุขในบ้านกลางหุบเขาแห่งหนึ่งภาพที่เราเห็นอาจจะไม่ได้สวยงามขนาดนั้นเนื่องจากมีการเอาภาพบางมุมจากอีกเหตุการณ์ที่วันด้าพูดกับ Doctor Strange ว่าที่ตัวของ Doctor Strange แหกกฎทำไมเขาถึงได้กลายเป็นฮีโร่แต่พอเป็นฝั่งเธอแหกกฎบ้างทำไมทุกคนถึงมองว่าเธอเป็นวายร้ายเนื่องจากมุมภาพของทั้งสองฉากนั้นมีองค์ประกอบคล้ายๆกันจะต่างก็เพียงแค่ชุดของวันด้าและบรรยากาศรอบๆเท่านั้นซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นการอ้างอิงไปถึงเรื่องราวที่ Doctor Strange นั้นร่ายคาถาผิดพลาดจน multiverse เปิดออกมาใน Spider-Man No Way Home แน่นอนส่วนกรณีที่วันด้าคิดว่าเธอทำผิดกฎก็น่าจะเป็นเรื่องในเมืองเวสต์วิลล์ที่เธอเคยสะกดจิตคนในเมืองให้อยู่ในมนต์สะกดมาแล้วซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดหักเหที่วันด้าอาจจะเลือกไม่ช่วย Doctor Strange และเลือกที่จะประชดทุกอย่างด้วยการแปรสภาพไปเป็นวายร้ายตัวจริงของเรื่องแทนเนื่องจากเธอยังไม่สามารถ move on จากความเจ็บช้ำในอดีตได้ปราสาทดาร์คโฮลในซีรีส์วันด้าวิชั่นคัมภีร์ดาร์คโฮลถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการขยายปมเส้นเรื่องของโลกเวทมนต์ใน เอ็ม ซี ยู ได้อย่างน่าสนใจโดยคัมภีร์และเวทมนต์ดังกล่าวได้ถูกนำเสนอผ่านตัวละครอากาธาอาร์คเนสก่อนจะถูกส่งต่อให้วันด้าเอาไปศึกษาต่อซึ่งในตัวอย่างล่าสุดนี้เราจะได้เห็นเบาะแสสำคัญที่อาจเชื่อมโยงไปยังต้นตอของคัมภีร์ดังกล่าวในฉากที่อเมริกาซาเวจกำลังต่อสู้กับศัตรูปริศนาในสถานที่แห่งหนึ่งที่กำแพงรอบๆมีลวดลายคล้ายกับลักษณะสัญลักษณ์ดาร์คโฮลของวันด้านี่จึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากว่าสถานที่แห่งนั้นจะเป็นปราสาทดาร์คโฮ สถานที่ที่อาจจะเป็นจุดกำเนิดของคัมภีร์ดังกล่าว ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่อเมริกาซาเวจหรือตัวละครอื่นๆ จะต้องบุกไปทำอะไรสักอย่างที่นั่น เนื่องจากต้นตอของปัญหาทั้งหมดอาจจะมาจากคัมภีร์ดังกล่าวก็เป็นได้วันด้ากลับไปที่บ้านในเวสต์วิลอีกครั้ง ประเด็นที่ว่าวันด้านั้นไม่สามารถ move on จากปัญหาได้จริงๆ ก็เนื่องมาจากว่าในตัวอย่างนี้มีฉากที่เธอ น่าจะย้อนเวลาหรือเจาะมิติกลับไปหาตัวเองที่กำลังอาศัยอยู่ในเวสต์วิลซึ่งเป็นเหตุการณ์ในซีรีส์แยกของเธออีกรอบ และนี่ก็ถือว่าเป็นฉากที่เต็มไปด้วยปริศนามากที่สุดฉากหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะมันคาดเดาได้ยากมากๆ ว่าทำไมตัวละครต้องทำแบบนี้ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าวันด้าอีกคนที่ปรากฏตัวออกมานั้น อาจจะเป็นภาพสะท้อนของตัวตนอีกคนหนึ่งที่ยังไม่สามารถทำใจกับเรื่องราวของการเสียลูกไปได้ คล้ายกับเหตุการณ์ในซีรีส์ What If ที่ Doctor Strange คนหนึ่งทำใจกับการสูญเสียของคริสตินได้แล้ว แต่อีกคนทำไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เองวันด้าที่ประสบชะตากรรมเดียวกัน จึงอาจจะพยายามทำอะไรบางอย่างที่เลวร้ายสุดๆ จน Doctor Strange เข้ามายับยั้งวันด้าซอมบี้ปรากฏตัว วันด้าที่กลายเป็นซอมบี้และมีพลังมหาศาลมากกว่าเดิม ก็ได้ปรากฏตัวออกมาเช่นกัน ในตัวอย่าง สามสิบ วินาที ซึ่งตัวละครนี้เคยปรากฏตัวออกมาแล้วในซีรีส์ What If episode ที่ ห้า นี่จึงน่าสนใจสุดๆ ว่าประเด็นเรื่องซอมบี้นั้น อาจจะถูกเอามาขยี้ต่อในหนังเรื่องนี้เลยทันทีสัตว์ประหลาดอาจถูกวันด้าควบคุมอยู่ หากลองสังเกตดีๆ ที่ตัวของสัตว์ประหลาดที่เข้ามาจู่โจมอเมริกาซาเวจในตอนต้น และกากันทอสที่บุกมาโจมตีเธอในนิวยอร์ก เราจะพบว่าบนตัวของสัตว์ประหลาดนั้น จะมีอักษรรูนปรากฏอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าวันด้าน่าจะใช้เวทมนต์ดาร์คโฮลของตัวเอง ควบคุมสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวให้ตามล่าตัวของอเมริกาซาเวจเพื่อหวังที่จะใช้พลังการเปิดประตูมิติมาใช้ตามหาลูกๆ Doctor Strange ซอมบี้หนึ่งในจังหวะท้ายๆของตัวอย่างที่ทำให้ผู้ชมฮือฮามากที่สุด ก็คงจะเป็นการกลายร่างของ Doctor Strange ที่ดูเหมือนว่าใบหน้าของเขาจะกลายเป็นศพไปแล้ว แถมยังถูกพลังงานสีดำที่บินวนรอบๆไปมาเข้าสิงจนในที่สุด เขาก็กลายร่างเป็นจอมเวทปีศาจที่มีแขนปรากฏออกมาข้างหลังเต็มไปหมด ซึ่งนี่ก็ทำให้เรานึกถึงตอนที่เขาใช้พลังเสกมือของตัวเองออกมาเป็นพันกรในตอนที่สู้กับธานอสโอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการเจาะและวิเคราะห์ตัวอย่างใหม่ของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่คราวนี้นอกจากจะเผยเส้นเรื่องให้ชัดเจนขึ้น มันก็ยังได้ปล่อยปริศนาใหม่ๆออกมาให้ผู้ชมสงสัยมากกว่าเดิม ทั้งประเด็นสำคัญที่อาจจะมีผลต่อเนื้อเรื่อง รวมไปถึงบรรดาตัวละครสำคัญหลายๆคน ก็ยังคงถูกสอดแทรกมาอีกเป็นระยะระยะ นี่จึงถือว่าเป็นโปรแกรมภาพยนตร์สำคัญของ Marvel ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ไม่ควรพลาดการรับชมด้วยประการทั้งปวง หากไม่อยากพลาดโมเมนต์สำคัญของจักรวาล ท้ายสุดนี้ถ้าเพื่อนๆ เห็นข้อสังเกตอะไรในตัวอย่างของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นอกเหนือจากที่พวกเรายกตัวอย่างมา ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix และถ้าข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ